ชอบไหมคะ
เฮ้ย มีด้วยเหรอรัชนี
เอาขอดูหน่อย
เอาละว่าต้องไปนับว่าแม่ของ
เอาเป็นของจากของ
ว่าแม่ของเจ้าของก็ได้
อ่า วันนี้นะคะซื้อกระเป๋าเป็นของขวัญให้คุณยายทองนาคกระเป๋าแล้วน่ารักไหมคะ วันนี้ซื้อกระดาษมาแล้วนะคะ กระดาษก็มิกกี้เมาส์นะคะ กระเป๋าก็มิกกี้เมาส์นะคะ เหมาะกับวัยคุณยายทองนาคค่ะ
ซื้อมา
เหมาะกับวัยไหมซื้อกระเป๋ามิกกี้เมาส์ให้ยายทองนาคนะปีเนี้ย
อ๋อเอาไว้ใส่ไว้ใส่เงินใส่อะไร
เออจะได้เหมาะกับวัย กระเป๋าปากกว้างๆหน่อยนะคะมิกกี้เมาส์โอ้ย
วันนี้ยังไม่ได้นั่งเลยนะเนี่ยไม่รู้ทำอะไรก็
ตะเวนทั้งวันเลยนะคะ เราก็ตะเวนไปนู่นไปนั่นไปนี่กัน
ไม่รู้อะไรตัวเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ ไปซื้อกับข้าวอะ ส่วนใหญ่แล้วก็ทำกับข้าวให้แม่กินนะคะมาละมาถึงแล้วนะคะ โอ้โหยควัน
บรรยากาศมันได้
เป็นไงล่ะ คุณพ่อแหวง
บรรยากาศมันได้ครับ
แหม
บรรยากาศมันโดนครับ โอ้ย ซื้อหมูมาอีกตั้งห้ากิโล
ทำไม พี่พี่สำรานจะเผาข้าวโพดเหรอจะทำป๊อปคอร์นเหรอ
ไม่ผมจะย่างไอ้นี่ครับ
เออ
ฮะ
มะม่วงหิมพานต์
พี่สำรานแกต้มไอ้ยแกเผาเม็ดมะม่วงหิมพานต์
เออทำยังไงอะเออเนี่ย
นั่น
ได้มาหมดหรือยังอะเต็มต้นเลย
หมดแล้วครับ
เอาที่เหลืองๆก็คืออะไร
เอ่อลูกมันครับ แต่นี่เม็ดมันครับ
เม็ดมันอยู่ตรงไหนไม่ไม่อยู่ในที่เหลืองๆอะ
ไม่ใช่ครับอยู่ที่ปลายหัว
เอา เหรอ เอามาหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
เออกำลังนึกพอดีว่าเราจะกินมันยังไงวะ
เดี๋ยวลองมากิน
อ่า เดี๋ยวจะดูวิธีการนะคะ
เออ
อันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ต้นอยู่หน้าบ้านนู้นเนาะ
เอ อ เออ
เออ
ไปถ่ายยังอะ
ถ่ายอะไรล่ะพี่เขาเก็บมาหมดแล้ว
หน้าบ้าน ไม่ใช่ เต็มเลย เต็มต้นเลย
เอ อ อ่า เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าพี่สำราญจะทำอะไรให้กิน แหมนึกว่าจะทำป๊อปคอร์นเห็นไฟลุกเชียว
อันนี้เขา happy birthday คุณยายทองนาค
Happy Birthday คุณยายทองนาคนะเนี่ย ปาร์ตี้ ปาร์ตี้เลี้ยงฉลองวันเกิดให้แม่นะเอาแม่จะมานั่งข้างหน้านี่ไหมจะได้จัดที่ให้
ต้องอาบน้ำก่อน
เอาอาบน้ำก่อน เดี๋ยวแต่งตัวไม่สวยไม่ออกบ้านใช่ไหมพี่สำราญ แต่งตัวสวยๆนะ พ่อแม่อายุเท่าไหร่พ่อ
เฮ้ยแปดสิบพ่อ พ่อน่ะแปดสิบเอ็ดโอ้ย
มีความผิดมหันต์มากนะจำอายุภรรยาไม่ได้
แม่แปดสิบแล้วมั้ง
เออ
อะไรนะ
สองสี่แปดแปดเหรอ
สองสี่แปดแปด
อ๋อปีนี้หกห้า
เท่าไหร่อะ ในวัดไม่มีใครเหรอ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีแขก
สองห้าหกห้า
หก ห้าลบ
ลบด้วย
สองสี่แปดแปดเจ็ดสิบเจ็ดปี
เฮ้ยไม่ใช่แม่มั่วแล้วเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดปีได้ไง
เอากระป๋อเอ็ดบัตรประชาชนพศสี่แปดแปด
อ๋อ แสดงว่าแม่ยังไม่แปดสิบ
ยังไม่ทันถึงคนไหนเฉย
เออ
อ๋อ
เจ็ดสิบเจ็ดเอง
แม่เพิ่งเจ็ดสิบเจ็ดปีเอง
เออ แล้วก็มันจะแปดสิบได้ยังไง
พ่อพ่อแล้วพ่อบอกพ่อแปดสิบได้ไงพ่อเกิดมา
เออ อืม
พ่อเจ็ดเก้า
อืม
แม่เจ็ดเจ็ด
อืม แล้วใครถามก็บอกแปดสิบตลอด
อืม
คุณแม่
อืมแปดสิบ
แน่
เขาว่าเองเด็กเขาว่า
พ่อใหญ่เนี่ยเนาะ
อยากแปดสิบจัง
เออ
เออ
พ่อใหญ่กะลั่น
อ่า อันนี้อะไรนะ เมนูอะไรนะ หมักย่าง
หมักย่างครับ
อ่า วันนี้เราฉลองวันเกิดคุณยายทองนาคนะคะ
หมักเนี้ย เรื่องของเรื่องไม่เคยกิน ไม่เคยจัดวันเกิด ก็เลยไม่มีประเพณีว่าใครจะอะไร
อ
ใครจะไปืจะมาไม่มีหรอกนะครับพ่อใหญ่ก็
ม อืม เอาตามสะดวกเลย
ตามสะดวกเฉย
จ้า อ่า เรามีของขวัญวันเกิดให้คุณยายด้วยนะคะ ห่อแบบว่า ห่อไม่สวยนะแม่ แต่ได้เอาไปใช้งาน
ๆไม่มีอะไรจะให้หรอกคุณยายทองนาคเอ้ยวันเกิดอะ
เดี๋ยวให้ลูกหลานเอ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ให้ อ่า
ครับ
โอ้
อ่า อัน อันนี้ของหนูนะ หนูห่อห่ออาจจะไม่
อันนี้ของราชนีอ่ะ อ่ะ
อาจจะห่อไม่สวยนะแม่
อ่ะ
เพราะว่าเพิ่งจะซื้อเมื่อกี้
อ่ะ
ให้คุณแม่ไว้ใช้งาน
โอเค
อ่า
วันนี้เราก็มากิน
แกะ ตอนนี้เราก็มาแกะดีกว่า
หอยกัน
แกะเลยแม่ แกะเลย แม่แกะ
นะ
แกะ
โอ้ยไม่ต้องไปแก่หรอก
แกะ อยากรู้ว่าพี่โจ้ให้ใส่ให้เท่าไหร่
โอ้ยไม่มีตังค์หรอก
เอามาดูมาดูเอามาดู เอามาดู
คุณเจ้าเขามี
คุณยายถอดแมสหน่อยสิโธ่ไม่เห็นรอยยิ้มคุณยายแล้วไม่สบายใจเอา
มีเสียทองเสียยังไงล่ะ
อือหือ เท่าไหร่แม่
ห้าใบ
กี่ใบแม่
ห้าใบ
ห้าใบเออดูอุ้ยดูสายตา ดูสายตาคนนู้น <laughs> เอาแล้ว
มาลอง
มามาดูสายตาตะแหวง
ลองมาลองมะม่วงหิมพานต์
ทำไมเหรอทอดแสวง
เอาแม่แกะดู มาดูนี่ มาดูนี่
แย่เลยลูก
โอ้อย่างนี้เหรอ
กระเพาะแล้วกระเพาะแล้วลอง
โอ้ย
ชอบไหมคะ
สาว
ข้างในกว้างไหม
ว่า
ใส่ของได้นะ
ได้อยู่
ไหน
อืมอร่อยนะ
ให้แต่รวย
อืม
ยังไม่
รวยไปทางไหนมีแต่คนรักคนห่วง
เฮ้ย
เดี๋ยวมันมีอะไรข้างในเปล่า ดูสิ
มี
เฮ้ย มีด้วยเหรอรัชนี
มีเหมือนกัน
อืม
รวยเยอะ
ควักให้ตาแหวงดูสิ
รับทรัพย์ใหญ่แล้ว
ควักให้ตาแหวงดูสิ
ไหนดูไหนดูมาดูดู
อะ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย เอามาดู
ดูทำไม
เอาขอดูหน่อย
ต้องดูกระเป๋าสวย
บอดูในน่ะเนี่ยนะโอ้ย
ไปชิ่งดูเนาะ
อืม
อืม
เอาละว่าต้องไปนับบ่แม่นของ
เอาเป็นของเจ้าของ
บ่แม่นของเจ้าของก็ได้
โอ้ย แล้วเมื่อไหร่ถึงวันเกิดตาแหวงเนี่ย
วันเกิดพ่อแหวงมายังอะ
ปีหน้า
โอ้ปีหน้าเลย
เฮ้ย อร่อยแล้วทีนี้
เอาทุบแล้วเหรอ
มาชิม มาชิม
เอาให้แม่ชิมก่อนสิ
แล้ว
เฮ้ย
เออ
สาราน
แม่ชิมยังให้แม่ชิมยัง
อะไร
ให้แม่ชิมก่อนมันมะม่วงหิมพานต์ต้นเรา
เนี่ย ต้นมะม่วงหิมพานต์ของเราแม่
หน้าบ้านอะแม่
สาราน
อืมอะ
เอาข้าวโพดออก
อุ้ยมันดำไปเปล่า
เป็นไร
มันดำไปแม่แม่โอ้ยไม่ไม่ดีไม่ดี
ไม่เป็นไรอร่อยดี ไม่เป็นไรแม่
ต้องทุบออกให้หมดไม่เขม่าไม่ดีพี่โจเขม่ามะเร็งลำไส้นะเนี่ยเขม่าแบบเนี้ย
เออ พี่ลานก็ช่างทำกินเป็นเว้ย เอาเอาเอาสากทุบไม่ดีเหรอ
เขาต้องเอาไอ้ที่ที่มันแรงกว่านี้ไหมเขาเรียกอะไรนะหนักกว่านี้ไหมอือหืออะพี่สำราญทุบลำบากมากเลยเนาะดูแลวลำบากลำบนน่าสงสาร
แล้ว
พ่อ พ่อชิมชิม
ไม่ชิมไม่ชิม
เม็ดมะม่วงหิมพานต์เอา
อร่อยแล้วแม่ข้าวโพดเผา
ป่ามันขึ้นนั่น
อร่อยอยู่
เป็นยังไง
ข้าวเหนียว
อืม ข้าวเหนียว
ข้าวโพด
เคี้ยวเคี้ยวยากบ่
บอกข้าวโพดทอดมันเน่านี่มันอร่อย
อืม ของมักใหญ่ทองนาคเลยนะ
ปลอดสาร
อืม ข้าวโพดฟันเหรอ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ที่เก็บเองไหมถ้าเป็นพันธุ์ที่ซื้อมาเป็นซองยี่สิบาทอะเต็มเอียดเลย
เต็มเต็มเปี้ยเลย
อันนี้พันธุ์เก็บเองดูสิ ทีหลังไม่ต้องเก็บเองแล้วนะกลาย กลายแบบกลายเป็นของไม่ดีเลยอะดูดิหล่อนะเกลียดนะเกลียด คือพื้นที่อะมันมากกว่าปีเม็ดอีกอะดูดิ นี่การเก็บพันธุ์เองเป็นอย่างนี้นะตัดตอนเกษตรกรหมดแล้วทุกวันเนี้ย ต้องไปซื้อของเขาหมดแล้ว แต่ของเขาที่ซื้อมาเนี่ยก็อัตรางอกเกือบร้อยเปอร์เซ็นเลยนะ ทุกต้นเลย หยอดสองหลุมก็ขึ้นเอ่อหลุม หยอดหลุมละสองต้นก็ขึ้นสองต้น กินห้าฝักก็ไม่อิ่มอย่างเงี้ยพี่สำราญ <laughs> อื้อหือ อ่าเสียงพินเสียงแค้นมาแล้วเด้อบาดนี้เด้อคุณยายทองนาคก็ได้แตงไทยนะคะเนี่ยกินธัญพืชอย่างเงี้ยแหละตอนเย็นๆแม่ ไม่อ้วน
เลือกไป
อืมกินเปล่าๆไม่ต้องราดน้ำกะทินะคะ จะได้ไม่อ้วน ทำไรอะพี่สำลินหวานปุ๋ยอ๋ออ๋ออ๋อเห็นฝนตั้งเขามา คุณสำรินเขาก็หว่านปุ๋ยต้นพืชเลยนะคะอ๋อ
วันเธอต้องคูณให้แม่ด้วยเด้อ
โอ้โห ต้นคูณต้นนี้รักมากค่ะ เนี่ยต้นเนี้ยค่ะ ต้นคูณอุ้ยมันสูงนะแม่เนี่ย เกิงเดิงเลยเนี่ย
ออกดอกนะครับ
เออ สูงถึงหลังคาบ้านแล้ว